ครับ สวัสดีครับ มาพ้อผมแล้วครับ มื้อนี้อ้ายตั้มคำใหญ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มานั่งกินข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับ มื้อนี้ ทางหลังพุ้นครับพุ้น อันตาลาวกำลังเลี้ยงควายอยู่ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหมกหน่อหวายพี่น้องเพีย หมกหน่อหวายใส่หมูสามชั้นครับ เดี๋ยวกำลังว่าสิแกะให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเด้อ โอ้ หมกเหลือใหม่เด้อครับนี่ เพียครับ ป๊าดโธ่ คือเป็นตาแซ่บแท้ ตาแซ่บหลายครับ ก็สิแกะเบิดทั้งสองหมกเลยล่ะครับนี่ แกะเบิดทั้งสองหมกเลยครับ โอ้ ฮ้อนๆ ครับ พี่ครับ เฮ้ย หน่อหวาย หน่อใหญ่หลาย มา มาพี่น้องมา แกะคาวนะครับ โอ้ เสียงควาย ควายก็สิไปลงน้ำมาได้บัด แกะคาวนะครับ มา มาครับมา แกงหน่อหวาย มีแต่หน่อใหญ่ๆ แจ่วปลาแดกครับ ยายลาวเฮ็ดจั่งใดบ่ขมเลยแหม แซ่บแซ่บ บ่มีรสชาติขมเลยครับ ขอทายครับพี่น้อง นั่งกินอยู่ข้างคอกควายครับ ควายกำลังสิเข้าคอกควาย แสงกำลังงามครับ ส่ำนี่ เข้าท่าแล้ว แจ่วปลาแดก พี่น้องเอ้ย จ้ำกับน้ำข้าวเบียร์ สุดยอดเลยครับ ยายจักลาวเฮ็ดจั่งใดครับ อันนี้ให้ยายลาวหมกให้ แต่ว่าเพิ่นหมกมา หน่อหวายนี่บ่ขมเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้อง แกงคาวจักแจ่วครับ จวดๆ แก้คาว เข้ากันหลายเด้อพี่น้องเอ้ย หมกหน่อหวายใส่หมูสามชั้น ผมเคยเห็นแต่เพิ่นเอาไปแกงครับ ตอนนี้เพิ่นหมก สุดยอดแล้ว ถ้าบ่ค่ำก็บ่ได้มาครับ เพราะว่า <coughs> เคยเลิกงานครับ เลิกงานค่ำ เลิกงานมา ฟ้าวมาทุ่งนาครับ ออกมามื้อใดก็สิเวลาประมาณนี้ <coughs> พี่น้อง ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว ถั่วลันเตาเนี่ยก็หวานดีวะ กินดิบๆ นี่แซ่บกว่ากินเอาไปผัดใส่หมูอีกนะครับ ถั่วลันเตา อีกจักแก้วกันครับ ส่งท้าย เข้าท่าแล้ว หมกหน่อหวายใส่หมูสามชั้น ใส่ข้าวเบียร์พร้อมมั้งนี่ ยายลาวใส่ข้าวเบียร์พร้อม น้ำมันจะเป็นเหนียวๆ นัวๆ พอดีเลยครับ หน่อหวายก็บ่ค่อยขม กินหลายแล้วครับ อิ่มแล้วครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปครับ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ เพจอ้ายตั้มคำใหญ่ครับ ยังขาดกำลังใจอีกหลายคนอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ